สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้าง
คมเดือนค่ะพี่
ก็โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างครับพี่สอง
มันดีมาก
มันดีมาก
ใช่ใช่
มันดีมันดีมันดีมาก
ครับ
ก็เป็นซีรีส์ BL น่าจะเป็นBL ที่แตะเรื่องการเมือง
เยอะที่สุด
แบบจุกๆนะครับในขณะเดียวกันก็เรื่องของความโรแมนติกต่างๆ ก็จุกไม่แพ้เรื่องของการเมือง
ครับ
ครับ
นักแสดงไม่เกี่ยวครับผู้จัดล้วน
พี่หมูรู้สึกไงบ้างคะที่เป็นผู้จัดครั้งแรกด้วยซีรีส์วายครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้างก็ตื่นเต้นเร้าใจจุกจุก แล้วก็เหนื่อยแต่ก็ท้าทายดีครับก็ ตอนที่ตัดสินใจจะทำครั้งแรกก็คุยกับจ่องแล้วว่าเราอยากจะ ทำซีรีส์ BL ที่มันมีรสชาติที่มันอาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะนำเสนอเรื่อง BL ที่มันแตกต่างออกไปนะครับก็หวังว่าคมเดือนจะเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ชาว BL ดูแล้วก็ มันมีความ สนุก entertainment แต่ในขณะเดียวกันก็มีความน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ในตัวของมันเองด้วยครับ
เรียกว่าเกมการเมืองก็ดุเดือดในเรื่องนี้เกมความรักก็ดุเดือดเช่นกัน
เกมการเมืองนี่ดุเดือดมาก เกมความรักนี่ก็ต้องถามพี่บอยเพราะมันก็ ดุเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเส้นความรักที่มันดำเนินไประหว่างการเมืองที่มันระอุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันสนุกตรงที่ว่าบางทีการเมืองมันก็มามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของสองคนนี้ บางทีความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็มีคนเอาเรื่องความรักไปเป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยตีคู่กันไปในความดุเดือดในความไม่ไว้วางใจกันในความแบบว่า แบบกังวลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวนี้อัปเดตทันสมัยไหมคะ
โอ้ยถามผู้จัดเลยฮะ
ดูเดือนอัปเดตแค่ไหนครับพี่จ่อง
คือเราเขียนบทไว้ล่วงหน้า
เป็นปีนะ
แต่ไม่แน่ใจว่าคนเขียนบทเราเป็นหมอดูด้วยหรือเปล่า
ผู้วิเศษผู้วิเศษ
เป็นอยากรู้อนาคตนี้เหรอทำไมมัน ไม่รู้สิครับ
มันเป๊ะเหรอคะ
มันค่อนข้างฮะ
ค่อนข้าง เราไม่ได้ดูข่าวไปเขียนไปนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยทำไมมันออกมาจริงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ไม่รู้จริงๆครับ
แบบข้ามขั้วอะไรเงี้ยนะ
ไม่รู้จริง
แล้วการมาเจอกันกับพี่บอยกับน้องเบนเป็นไงบ้าง
ครับ
ให้กับมันต้องการหน่อยค่ะ
เราได้
เป็นมาตรงกลาง
เป็น
ไปไหนครับ
เอาไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ดันไปนู่น
เออ
ไปไหน
แก้ใหม่
พูด
โอเคครับผม
กับการมาเจอกัน
กับการมาเจอพี่บอย
เปลืองข้าวมากครับเป็นกินจุมากครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ กินเยอะมากจริง
อันนี้ก็เป็นความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งของผม ผมอาจจะกินเยอะนิดหน่อยแต่พี่เขาเลี้ยงผมดีครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับ
พี่บอยด้วยครับพี่
ยินดีครับ
พูดถึงการมาเจอกันหน่อย
ครับผมก็ ไม่ได้พูดสักทีเนาะ ครับผมก็ ตื่นเต้นเกรง ตื่นเต้นเกรงเพราะว่า เมื่อก่อนดูละครพี่บอยผ่านๆมาบ่อยไม่คิดว่าจะ
ตั้งแต่เราเด็กๆตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยเหรอ
ดูผ่านมันแบบตลอดเป็นชั่วโอ้ยทำไมมันดูไม่ดีเลยวะ
แล้วเขาอยาก เขาเรื่องยังเขาเรื่องยัง
อ่ะเขาเลิกยังเขาเลิกกี่โมงเขาเลิกกี่โมง
เขาเรื่องยัง
อะไรนะ
การมาเจอกันนะลูก
มาเจอกันมาเจอกัน
เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่อง มาเจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้น
เออ
เพราะว่า ตอนแรกยังไม่เชื่อเลยว่าจะได้เล่นคู่พี่บอย
เออ
แต่พอมาเจอปุ๊บโอ้โหทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเราเพิ่งเล่นเรื่องที่สองเราก็แบบไม่มั่นใจว่าแบบเราจะไปส่งแบบอารมณ์ให้ ถึงไหม
เออ
ก็ค่อนข้างกังวลแต่พี่เขาใจดี nice มากเขาก็
เออ
เดินมาทักทายเดินมากอดมาให้กำลังใจว่า เราทำงานกันนะครับเราเต็มที่เราลุยไปด้วยกัน
อ่า
ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเหมือนแบบทำให้เราใจเย็นลงแล้วเราก็แบบ break the ice ละลายพฤติกรรมไประดับหนึ่งซึ่งรู้สึกพอถ่ายออกมาก็มันผ่อนคลายมากขึ้น
เออ
ดารารุ่นพ่อเนาะ
ความใจ
แล้วเราโอ้โห
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่
ความจริงผมเริ่มเกมการเมืองไปแล้ว
อ่า
หลอกใช้หลอกใช้
เออ แล้วเราล่ะเจอน้องเขาครั้งแรกพี่บอย
ครับ ความจริงต้องพูดจุดเริ่มต้นก่อนก็คือพี่หมูติดต่อมาบอกว่าให้ผมไปเล่นซีรีส์วายผมก็แบบอ๋อพี่หมูทำ
อืม อืม
styling ในเรื่องนี้หรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยก็นัดมาเจอก็เจอพี่หมูกับพี่จ่องคนนึงก็ทำแฟชั่นคนนึงก็ทำเพลงทำแฟต
จัดเอง อ่า
ผมว่าแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับละครยังไง <laughs> ก็คือค่อยมารู้ทีหลังว่าอ๋อพี่สองคนนี้เขาแบบว่าจบทางการแสดงมาอะไรเงี้ยครับก็คุยกันไม่นานก็ตกลงเล่นเพราะบทมันสนุกมากครับก็มาเจอเบนครั้งแรกก็ความจริงรู้สึกประทับใจเบนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเพราะว่าคุยกันค่อนข้างลงตัวภาษาเดียวกันแล้วก็คุยอะไรไปน้องเขาก็จะเปิดรับเป็นคนที่เด็กที่แบบเปิดรับดีมากๆเลยแบบว่าฟังคำแนะนำของทุกคนว่าต้องอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีแล้วก็พอทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกเขาตั้งใจ
ครับ
แล้วก็เป็น partner ที่ดีมากๆครับผม
อ่าฮะ
นะ
อย่างตัว
ครับผม
อย่างตัวอย่างออกมาตะกี้คือมีแบบ love scene นิดๆแฟนคลับแบบลุ้นเลยค่ะ
love scene
สำหรับพวกเราไงฮะ
love scene มาแล้วค่ะ
love scene ค่ะ
กล้ามท้องดีกล้ามท้อง
เ
เดี๋ยว
ชัด
ออ
ให้พี่หมู spoil ดีกว่า
อกแน่น
พี่หมูจะยังไงนะคะ
น้องเบนเนี่ยกินจุนะแล้วก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่
เออ
แต่ว่าปั๊ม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 ตลอด อยู่ในกองปั๊มตลอด
รับรองเลยว่าอกแน่นกล้ามท้องถึงพี่บอยไม่ต้องกลัว
อ่า
เออ
ร่างทองอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้มีแค่สองคนด้วยนะ
เออ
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 ไม่บอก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 
ใคร
ใครคะ
มีแน่นงด้วยเหรอ
อ๋อนั่น
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อ่าฮะ
ครับ
แต่เป็นไงบ้างคะคือเขินกันเองไหมคะสำหรับฉาก
love scene
อืม
ความจริงแล้วฉาก love scene อ่ะมันเขินไหมมันก็ไม่ได้เขินเบอร์นั้นเพราะว่าคือด้วยความที่การถ่ายฉาก love scene นะครับมันเป็นถ่ายคิวสุดท้ายของเรื่องเลยซึ่งมันผ่านเหตุการณ์ที่เราแบบ
ครับ
ชอบกันแล้วรักกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนกับเป็นการ skinship ของคนสองคนที่รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรนิดหน่อยสำหรับผมเพราะว่าแบบเป็นครั้งแรกเราก็จะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าพอได้เข้าไปเข้าฉากกันแค่2นาที3นาทีหมายถึงว่าช่วงต้นน่ะก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ราบรื่น
อ่า
อ่
ครับ
ครับผมก็ไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ของฉาก
า
แต่คนดูเขินนะดูหลังมอเนี่ยเขินนะ
ก็รู้สึกแบบ
พี่หมูเขินเหรอคะ
เขิน
อ๋อ
คือถ้าไม่อุทานว่าอะไรไม่สั่งคัดนะคะพี่หมู
ต้องทานว่า
คือต้องสั่งคัดเพราะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
เรียก
ไม่ไหว
ออกมา สยิมกิ้ว
แต่ในเรื่องก็มีนักแสดงท่านอื่น
อ้าว
โอเคโอเค
ท่านอื่นแล้วตำแหน่งทางการเมืองอะไรบ้าง
พี่นงพี่นงพี่นง
พี่นงเชิญค่ะพี่นง
พี่นงอ่ะพี่นงพี่นง
4 เดือนไหมคะพี่นง
สุดๆจริง
ตำแหน่ง
ก็ในฐานะที่เป็นนายกนะครับ ที่ได้รับเลือกเข้ามาแล้วก็วิวัฒน์สยาม คณะทีมงานของเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาน้อยกว่า 4 เดือนนะ เพราะเราเริ่มถ่ายตั้งแต่วันแรกคือ 26 มีนานะครับแล้วก็วันสุดท้ายก็คือ 16 กรกฎาคมนะครับถ้าเทียบไปก็เกือบจะ 4 เดือนซึ่งน้อยกว่า 4 เดือนจริงๆนะครับ
ยกสภายกสภา
แต่เสียงตอบรับประชาชนยังดีเนี่ย เสียงตอบรับประชาชนยังดีเราอาจจะยังไม่ยุบนะครับ ก็คิดว่า นักแสดงทุกคนตั้งใจนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับนะครับแล้วก็ผู้จัดทุกคนตั้งใจมาดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องรายละเอียดทุกๆอย่างเลยครับต้องมาคอยจับเรื่องเนคไทแล้วก็ดูแลมีสไตล์นะครับแล้วก็เรื่องของการปรึกษาจริงๆก็หนักใจในช่วงต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเป็นภาษาทางการเมืองด้วยนะครับแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจในวิธีคิดของนักการเมือง นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นวิธีคิดที่มนุษย์ปกติเขาไม่คิดหรอกเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อประโยชน์นะ
เอา
จะได้ใช้
คือมันต้องมีวิธีคิดที่มองว่ามันคือการทำเพื่อประโยชน์แต่ว่าประโยชน์อะไรที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการสื่ออะไรออกไปมันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ตัดสินใจทำทุกอย่างมันก็บนพื้นฐานของประโยชน์แล้วก็ประชาชนเป็นหลักอันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ได้คุยกับผู้กำกับนะครับแล้วก็ปรึกษากันในเรื่องบทค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าออกมาแล้วก็คิดว่าผู้กำกับคงพอใจ
แน่นอน
พอใจ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้เลือกให้ผมได้มารับบทนี้ก็ทำให้ผมได้เข้าใจเรื่องการเมืองมากขึ้น
ใครอีกไหม
พี่อยากมา
รับบทค่ะพี่อยาก
ในเรื่องรับบทเป็นภาสกรครับก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ได้คะแนนอันดับ 3 จากการเลือกตั้งครับ ใช่ก็จะดูว่า ก็ต้องดูว่าเราจะไปจับมือกับพรรคไหน ใช่ครับแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครก็จะมี relationship กับวี แต่ว่าจะเป็น
ยังไงเดี๋ยวค่อย
ต้องเราไปดูใน
คุณใส่เสื้อสีน้ำเงินมานะวันนี้
เอา ปั่นอีกแล้ว
ครับนั่นแหละครับก็ในเรื่องก็ไงก็ฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ ทุกคนตั้งใจทำกันมากแล้วก็ ถ้าใคร อินเรื่องการเมืองก็จะดูง่ายเข้าใจง่ายครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะพอมันเป็นซีรีส์การเมืองมันอาจจะดูแบบวิชาการดูแบบข้อมูลเยอะเนาะแต่เรื่องนี้คือเหมือนเรา เล่าผ่านเรื่องราวของความรักเป็นเบสครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายแล้วก็ครบรสทั้งแบบดราม่าความเข้มข้นความดุดันเหมือนที่พี่หมูบอกครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
จ้า
เชิญคุณจอมขวัญหน่อยคุณจอมขวัญนะ
เป็นนักข่าวนะคะ
ยังไงคะในเรื่อง
แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าใจพี่นักข่าวแล้วเมื่อก่อนเวลายืนถือไมค์มันไม่ขนาดไหน แต่ว่าก็ครั้งนี้ก็รับบทเป็นเกี่ยวกับนักข่าวเกี่ยวกับการเมืองก็ ถามว่ายากไหมสำหรับต้าก็ถือว่ายากเลย เพราะว่าทั้งคำศัพท์การเมืองทั้งการเข้าใจความเข้าใจต่างๆเนี่ยมันมี detail เยอะมากไว้ถึงเราขำเลย มันมี detail เยอะมากจริงๆ แต่ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคมเดือนนะคะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจถ่ายละครเรื่องนี้มาก แล้วก็ทั้งภาพ ทั้งเสียงคือแน่นอนว่าตัดออกมาสวยแน่นอน เพราะว่าผู้กำกับและภาพทุกอย่างตั้งใจมากฝากด้วยค่ะ
วิทยาไม่วิทยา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 
สองคนค่ะ
วิทยา
เราสองคนเป็นตัวสร้างสีสันแล้วกันในเรื่องนี้อย่างหนูเป็นเลขาของ นี่ใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นสาววายแล้วกันค่ะในเรื่องใช่เพราะว่าหนูก็จะรับรู้ว่าเพื่อนเราคิดอะไรอยู่ แล้วส่วนใหญ่เพื่อนเราจะใช้สมอง เราจะเป็นคนลงมือประมาณนี้ค่ะหนูก็จะรับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่
ก็เหมือนกับว่าเราต้องทำงานร่วมงานกับทั้งวีทั้งพี่บอยแล้วก็
เป็นอะไรนะรับบทเป็นเด็กอะไรนะ
เป็นถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกเด็กข้างไข่ครับ ก็จะแบบว่า จะเป็นแบบว่าคอยเป็นคู่หูพี่บอยครับจะคอยดูแลทั้งเรื่อง ความปลอดภัยต่างๆอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
คอยประคอง
คอยประคองครับ แล้วก็ต้องมีการพูดภาษาอีสานด้วยเรื่องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยาก
ใช่เรื่องนี้ยาก
พี่บอยก็ต้องไปเรียนนั่งเรียนกับคุณ ใช่ครับก็ ต้อง speaking อีสานกัน
มีอาร์ตี้คนอาร์ตี้อาร์ตี้ คนดีที่สุดเลยในเรื่อง
ที่ทุกคนได้พูดไปครับว่าพรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม
แค่นี้เลยทางช่องทางไหนทางช่องทางไหน
โมโนครับผม
โมโนอะไรโมโนอะไร
โมโนแม็กครับ
ผู้กำกับ
กำกับพี่เป็นพี่เป็นเจอพี่เป็น
ยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เลยเรียกว่ารับรองว่าเข้มข้นและสนุกแน่นอน
อ๋อเข้ามาก็ขายของเลยใช่ไหมโอเคก็ฝากติดตามด้วยนะครับคมเดือน Mandate ทางโมโนแม็กซ์นะครับก็รับรองว่าเป็นเอา motto จากพี่หมูเลยคือดุเดือดดุดันและดูดดื่ม
ถูกต้อง
ต้องติดตามนะครับแล้วก็ ฝากไว้เหมือนกับหลายๆคนนะครับว่าถ้าเป็นคนที่สนใจเรื่องการเมืองหรือว่าชอบเรื่องการเมืองอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าดูเรื่องนี้ก็น่าจะแบบอุ๊ยได้อีกมุมหนึ่งที่บางทีอาจจะแบบว่า เรานึกไม่ถึงหรือบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่นแหละดูว่าเป็นความบันเทิงแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมต่างๆของการเมืองมากขึ้นด้วยครับ
บอยเป็นฝากบอยเป็นปิดท้ายบอยเป็นมาปิดท้ายบอยเป็นมาปิดท้าย
ครับผม
พี่สาวมาด้วย
ฝากย้ำว่าเรื่องเกิดขึ้นสมมุตินะคะ จังหวัดสมมุติ
เรื่องทั้งหมดขอย้ำอีกทีนะครับว่าเป็น fiction และเป็นเรื่องสมมติตัวละครทุกตัวไม่มีอยู่จริงนะครับ
เรื่องทั้งหมดนี้ไม่มีอยู่จริง
หากเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามพวกผมในฐานะ
4 เดือนอะไรนี่พี่นงเต้าข่าวหมดนะครับ
ในฐานะที่
เต้าข่าวหมดเลยนะครับ
เป็น นักแสดงพวกเราก็เล่นตามบทบาทที่กำหนดมาเท่านั้น
แต่พวกเราก็เคยได้ยินเรื่องการแสดงเล่นนอกบทมามากมาย
ฝากละครดีกว่าเร็ว
ครับผมก็ฝากคมเดือน MANDATE ด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์บอกเลยว่าดุเดือดเข้มข้น ขมแล้วก็หวาน
แล้วก็10 โมงเช้าทุกวันวันศุกร์
ครับผม
แล้วก็ทุกเย็นวันศุกร์1 ทุ่มโดยประมาณก็จะมี reaction ก็จะเห็นสี่หน้ากับสี่ห้าคนนี่แหละผัดกันมา reaction live บ้างไม่ไลฟ์บ้างแต่พรุ่งนี้ไลฟ์แน่นอนนะครับก็ฝากติดตามทั้งตัวสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็ตัวไลฟ์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาทางไลฟ์เลยเราจะไลฟ์กันสดๆครับ
ครับก็ฝากแดเดอร์ครับเด้อ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert นิดนึงนะครับมองกล้อง
ฝากซาวแท็กหน่อยสิ
โอ้
soundtrack เนี่ยสองคู่เนี่ย
soundtrack ก็ฝากซาวแท็กของพวกเราสองคนที่แทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่
มันคนละครึ่ง
คนละครึ่งเหรอ
ชมอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ครับผมก็วันจันทร์วันที่ 15
แต่ว่าเล่นสมมติไง
ฝากพี่บอยฝากพี่บอยฝากพี่บอยปิดหน่อยพี่บอยปิดหน่อย
ฝากซาวแท็กเพลงนี้ที่น้องเบนได้ตั้งใจ
และพี่บอย
ร้องอย่างดี
และพี่บอย
แล้วก็ฝากลายเสียงต่ำๆที่เป็นคอรัสของผมด้วยนะครับ
ถ้ายอดคนดูเยอะพอเวอร์ชันของหมู จะถูกปล่อยออกมาแล้วมีนะครับ มีนะครับ ถ้ายอดคนดูเยอะพอจะได้ยินเวอร์ชันของหมูนะครับ น่ากลัวมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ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 ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ เข้าไปชมด้วยนะครับ